เวลาเราเห็นใครได้ดีเนี่ย มีคนโพสต์สลิปเงินโอนเงินต่างๆ ให้เรายินดีกับเขา ไปเอาตาไปมอง เอาความรู้สึกไปเห็น แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ย ภายใน 21 วันนี้เงินเราจะเข้าแบบนี้ แล้วหยุดคิดลบเกี่ยวกับเรื่องการเงิน บอกไปคลิปเมื่อกี้แล้วเนาะ ห้ามพูดคำพูดเหล่านี้ จะทำให้เงินไม่มา ให้เรามีความสุขตลอดเวลาให้ได้ในทุกวันทุกวันสร้างอารมณ์ ฉันรู้สึกโชคดีในเรื่องการเงิน ขอบคุณเงินล้านที่รักฉัน ฉันรักเงินล้าน เงินล้านไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลา ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมหาศาลนี้ เพราะฉันมีคอร์สออนไลน์กับครูซันไลท์ที่ทำให้ฉันมีเงินมากมายมหาศาล ฉันจะมุ่งมั่นตั้งใจเรียนรู้ ให้เรียนเริ่มเรียนใหม่ 21 วันนี้ ผลลัพธ์จะมาไวมากกว่าที่ขอ ฉันจะขายดีขายปัง ทุกคนทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ให้รู้สึกขายดีขายปัง ลูกค้าหลั่งไหลมา เงินเหนียวมาไม่รู้จบ เงินเก่ายังไม่ทันใช้เงินใหม่มาอีกแล้ว เช่นวันนี้มีเงินอยู่ 10,000 ก็ให้รู้สึกว่าการลงทุนหลักหมื่นในครั้งนี้หรือ179 บาทในครั้งนี้ ลงทุนแล้วลงทุนอีก ในการดูแลตัวเองในครั้งนี้ดูแลผิวหน้าใช้สบู่ล้างหน้าและดูแลผิว ก็จะทำให้เรามีรายได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น อย่าคิดลบกับการลงทุน การลงทุนในการซื้อสบู่ล้างหน้าครั้งนี้จะทำให้ฉันมีเงินไหลมาเทมาหาฉันไม่รู้จบ ส่วนพี่คนไหนที่ไม่เชื่อใจหนูนะ ไม่ต้องมาทำไม่เป็นไร หนูเชื่อว่าถ้าหนูลงมือทำทุกวันทุกวัน มันต้องมีวันของหนูแหละ ที่หนูขายดีขายปัง หนูไม่ซีเรียสเลยว่าใครจะชอบหนูหรือเกลียดหนู หนู no care no สนใจ เพราะว่าชีวิตมันเป็นของหนู ช่องก็ช่องของหนู หนูจะผิดหรือจะดีหรือไม่ดี ใครจะชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ช่างเขา หนูคิดแบบนี้ นิดคิดแบบนี้ค่ะ ครูทับทิมคิดแบบนี้ แล้วให้ทุกคนอะไปตั้งเขียนใบสั่งจักรวาลเอาว่าอยากมีหน้าตา มีอิสรภาพทางด้านการเงิน เฮ้ย ถ้าเราขยันขายสบู่ล้างหน้าแล้วอะจะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บเท่านี้เท่านี้ แน่นอนจากที่เราไม่มีเงินเก็บแม่งจากที่เราอะเงินไม่พอใช้อะเพื่อนๆจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บสั่งจิตแบบนี้นะ ตอนนี้อนุญาตให้ฉันเองเนี่ยมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเพิ่มพูนทวีคูณ ฉันจะเป็นผู้หญิงที่หาเงินเองเป็นของตัวเอง รอดรวย เดี๋ยวจะพาที่ฐานจิตเรื่องเนื้อคู่อะเรื่องแฟนที่แบบคุณอยากได้คู่บุญบารมีใช่ไหมคุณก็จะได้ แต่คุณต้องสวดมนต์นั่งสมาธิอะจนครบ21วัน 90วัน คุณจะได้เจอ